พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วัดพระมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากจะเป็นวัดเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังมีเรื่องราวที่น้อยคนนัก ที่จะรู้ถึงเรื่องราวความอาถรรพ์ของพระพุทธรูปเจ้าชู้ ที่ประดิษฐานอยู่ณวัดแห่งนี้ด้วย พระพุทธรูปเจ้าชู้ หรือพระแขนขาดที่ศักดิ์สิทธิ์อายุหลายร้อยปี และพระพุทธรูปเก่าหกนิ้วเก่าแก่ พระทั้งสององค์นี้ถือเป็นปริศนาธรรม ที่ต้องการให้ชาวพุทธได้รับรู้ถึงปาฏิหาริย์ที่เล่าขานเป็นตำนาน และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์นครศรีธรรมราชเคยเล่าเอาไว้ว่า พระพุทธรูปแขนขาดองค์นี้ มีตำนานบันทึกเอาไว้ว่า อดีตกาลนานมาแล้วในยามวิกาลนั้น ท่านจะแปลงร่างเป็นบุรุษที่หล่อเหลามาก ท่านเกิดความรักใคร่กับผู้หญิงกำพร้าคนหนึ่ง อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ที่อยู่คนเดียว ทำให้พระองค์นี้เกิดความลุ่มหลง เวลาเที่ยงคืน พระองค์นี้ได้แปลงร่างเป็นผู้ชาย แล้วไปอยู่กับเด็กสาวกำพร้าคนนั้น พอดีที่ข้างบ้านมีลุงอยู่คนหนึ่ง ได้ยินเสียงคนคุยกัน ทำให้เกิดความสงสัย จนวันหนึ่งประมาณตีสี่เศษๆ ได้เห็นผู้ชายเดินลงมาจากบ้านหลังนี้ โดยมีศีรษะล้าน คุณลุงได้เดินตามไปเรื่อยๆ พอตามมาถึงบริเวณวัดมหาธาตุ ปรากฏว่าชายคนดังกล่าวได้หายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อเห็นเช่นนั้น คุณลุงที่อยู่ข้างบ้านของเด็กสาวกำพร้า ก็คิดจะฆ่าพระรูปนั้นเสีย เพราะเป็นถึงพระสงฆ์องค์เจ้า ลักลอบเสพเมถุนกับสีกา เมื่อคิดเช่นนั้น ลุงแกก็กลับบ้าน หามีดอีดาบรับไว้รอพระรูปนั้นอีก คืนนั้นลุงแกตั้งหน้าตั้งตารอจนถึงตีสี่ ด้วยใจที่ต้องการฆ่าพระรูปนั้น แล้วจะประจานชาวบ้านให้ได้รู้ แล้วเวลานั้นก็มาถึง เมื่อพระรูปนั้นได้ก้าวลงบันไดจากบ้านของหญิงกำพร้า จังหวะที่ก้าวลงจากบันได มาถึงขั้นที่สามเท่านั้น ลุงแกได้เอามีดดาบที่เตรียมเอาไว้ ฟันลงไปที่พระรูปนั้นทันที พระรูปนั้นหันควับ แล้วยกมือมารับคมดาบแทนจนแขนขาด แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน หรือจะเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ พระรูปนั้นได้เดินต่อไป ลุงแกก็ไม่ละความพยายาม จึงได้เดินตามพระรูปนั้น มาจนถึงวัดพระมหาธาตุ ในสมัยนั้นเส้นทางมายังวัดพระมหาธาตุมีความเปี่ยวมาก บ้านคนไม่ได้มีมากมายอย่างปัจจุบัน ตรงนี้เองทำให้ลุงกลัวผี จึงไม่คิดตามและเดินกลับบ้านของตนเองไป แต่ลุงคนนั้นก็ไม่ได้ละความพยายาม พอถึงตอนเช้า พระฉันเช้าเสร็จ ลุงแกก็เดินตามรอยเลือดที่ฟันแขนพระเมื่อคืน แล้วหยดเลือดก็มาหยุดตรงหน้าพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ลุงแกจึงก้มดูว่าทำไมเลือดมาหยุดตรงนี้ พอหงายหน้าไปดูองค์พระพุทธรูป ถึงกับตะลึงเมื่อเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นั้นแขนขาด ด้วยเหตุนี้เองทำให้ลุงแกเชื่อว่าต้องเป็นพระองค์นี้แน่ๆ ที่แปลงกายแล้วลักลอบเข้าไปหาหญิงกำพร้าทุกคืน จากนั้นลุงแกก็เอาผ้ามัดพระองค์นั้นไว้เพื่อไม่ให้ท่านไปไหน แล้วเหตุการณ์ของพระสงฆ์ที่แอบลักลอบออกจากวัดในตอนกลางคืนก็ไม่มีอีกเลย เมื่อเราลองสังเกตตรงเศียรพระองค์นั้นดีๆแล้ว เราจะเห็นว่ามันไม่ได้เหมือนกับองค์พระที่เราเคยเห็น แต่เป็นเขาของสัตว์ที่ใช้ปลายดาบปักลงไป เพื่อให้คนเห็นจะได้หวาดกลัว จึงเป็นที่มาของพระเจ้าชู้ นี่เป็นตำนานบอกเล่าพระเจ้าชู้ ที่สุดแสนจะพิสดาร และเล่าสืบต่อกันมา จนเป็นตำนานคู่กับวัดพระมหาธาตุแห่งเมืองนครศรีธรรมราช ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่